เปิดราคาบัตรคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังในไทย เตรียมกดบัตรวันศุกร์นี้ หลังจากที่หนุ่มหล่ออย่างแจ็คสันหวัง GOT7 จะมาทำการแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเป็นที่แรก กับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 Bangkok ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2022 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ได้ประกาศกำหนดการคอนเสิร์ตออกมาให้แฟนเพลงชาวไทยเรียบร้อยแล้ว โดยเปิดขายบัตรวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคมนี้เวลา 10 โมงตรง ซึ่งราคาบัตรมีดังนี้ Magic 1 VIP Package 18,000 บาท Magic 2 VIP Package 9,000 6,500 5,500 5,000 4,000 3,000 และ 2,000 บาท เรียกว่างานนี้แฟนๆ ชาวไทยต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นทัวร์เดี่ยวครั้งแรกของแจ็คสันหวัง ที่จะเริ่มที่กรุงเทพเป็นที่แรก จากประเทศอื่นๆ อีกหลายประเทศ เช่น กัวลาลัมเปอร์ สิงคโปร์ ลอนดอน ปารีส และดูไบ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ